ต้าหวีมากกว่า มากกว่าในที่นี้คือเครื่องหมายมากกว่านะครับ โอเค ทีนี้วิธีการอ่านเตออาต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 าเสียงที่สี่ครับ แล้วก็ e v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  เสียงที่สองอ่านว่าต้าหวีแปลว่ามากกว่าครับ ทีนี้อ่านตามครูกายต้าหวีต้าหวีมากกว่า วิธีการเขียนนะ คำว่าต้านะครับหนึ่ง สอง สามและหวีหนึ่ง สอง สามต้าหวีก็คือมากกว่า โอเคครับ ตัวถัดมา ทีนี้น้อยกว่าล่ะ น้อยกว่าที่เป็นเครื่องหมายเหมือนกัน อ่านว่าเฉียวหวีเฉียวหวีน้อยกว่า วิธีการอ่านชีเยาเฉียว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 เสียงที่สามครับ แล้วก็ e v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  เสียงที่สองครับ อ่านว่าเฉียวหวีแปลว่าน้อยกว่า อ่านตามผู้กายครับเฉียวหวีเฉียวหวีน้อยกว่า วิธีการเขียนเขาเฉียวหนึ่งครับสอง สามและหวีหนึ่ง สอง สามอ่านว่าเฉียวหวีแปลว่าน้อยกว่า ตัวถัดมาครับ二分之一二分之一ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองแต่ถ้าเป็นภาษาจีนเขาจะเรียงสลับกันเนาะจะเป็นส่วนสองเศษหนึ่งนะวิธีการเขียนของเขานะครับก็จะเป็นเออเฟินจืออีภาษาไทยคือเศษหนึ่งส่วนสองโอเคครับนักเรียนทีนี้วิธีการอ่านนะเออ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 เสียงที่สี่ครับและเฟินฟัวเอินเฟินเสียงที่หนึ่งถัดมาจืออือจือเสียงที่หนึ่งแล้วก็ถัดมา e y i อ่านว่า e รวมกันก็ e เสียงที่หนึ่งทั้งหมดอ่านว่า二分之一คือเศษหนึ่งส่วนสองทีนี้นักเรียนอ่านตามผู้กายครับ二分之一二分之一เศษหนึ่งส่วนสองวิธีการเขียนครับคำว่า二หนึ่งครับสอง分ละหนึ่งสองสามสี่จื้อหนึ่ง สองแล้วก็สาม และ e หนึ่งทั้งหมดอ่านว่า二分之一เศษหนึ่งส่วนสองตัวถัดมาครับเรามาดูที่เศษหนึ่งส่วนสามกันบ้างเศษหนึ่งส่วนสามจะอ่านว่า三分之一เหมือนกันสลับกันนะครับภาษาไทยเอาเศษขึ้นก่อนแต่ภาษาจีนเน้นส่วนขึ้นก่อนครับโอเควิธีการอ่านชื่ออันซันเสียงที่หนึ่งครับและฟัวเอินเฟินเสียงที่หนึ่งจืออือจือเสียงที่หนึ่งและอีเสียงที่หนึ่งทั้งหมดอ่านว่า三分之一แปลว่าเศษหนึ่งส่วนสามครับอาตามผู้กาย三分之一三分之一แปลว่าเศษหนึ่งส่วนสามครับทีนี้วิธีการเขียน三หนึ่งสองสาม分หนึ่งสองสามสี่จื้อหนึ่ง สองสามและอีห หนึ่ง โอเค อ่านว่า三分之一เศษหนึ่งส่วนสามตัวถัดมาครับ三分之二三分之二แปลว่าเศษสองส่วนสามครับ วิธีการอ่านชื่ออันซันเสียงที่หนึ่งแล้วก็ฟัวเอินเฟินเสียงที่หนึ่งจืออือจือเสียงที่หนึ่งเหมือนกันและสุดท้ายเป็นเออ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 เสียงที่สี่ครับ อ่านว่า三分之二อ่านตามครูกายนะ三分之二三分之二แปลว่าเศษสองส่วนสามอย่าลืมครับ ภาษาไทย ก็คือเอาเศษขึ้นก่อน ภาษาจีนเราจะเรียงสลับกันเนาะ เอาส่วนขึ้นก่อน โอเค วิธีการเขียนครับ ซันนะหนึ่ง สอง สาม เฟินหนึ่ง สอง สาม สี่จื้อหนึ่ง สอง สาม เออหนึ่ง สอง三分之二ก็คือเศษสองส่วนสามแอบยากไหม ยากนิดนึงนะ โอเค นักเรียนให้ไม่ได้กลับไปทวนอีกรอบนึงนะครับ